อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
เพื่อนๆพบหน้า พี่น้องพร้อมหมู่ต่างก็มาดูรายการสุข
ในตอนเช้าของทุกวันทำการ คุณครูทุกท่านจะได้รับมอบหมายหน้าที่ คุณครูเวรประจำวัน ยืนรับนักเรียนหน้าประตูโรงเรียน เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักเรียนในการเดินทางมาโรงเรียน และใส่ใจสุขภาพ ตรวจวัดอุณหภูมิในยุคโควิด โดยมีเครื่องวัดอุณหภูมิ เจลล้างมือ ไม่เฉพาะบริเวณหน้าประตูโรงเรียน ภายในห้องเรียนก็มีเจลล้างมือเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนบ้านคำแก่นคูณ
กับขุนทอง เจ้าขุนทองอาหุยหาหุยหา เจ้าขุนทองอาเจือเจ้าเจรจา
เมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกา จะมีเสียงสัญญาณแจ้งให้นักเรียนเตรียมตัวเข้าแถว เพื่อทำกิจกรรมหน้าเสาธง ในบริเวณเสาธงของโรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยร่วมไม้รักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนทีสยามเมืองอยากเป็นชาติ
กิจกรรมไหว้พระเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม และเกิดความสงบในจิตใจในการเตรียมความพร้อมในการศึกษาเล่าเรียนตอนเช้าของวัน ในช่วงสุดท้ายของกิจกรรมหน้าเสาธง คุณครูเวรประจำวันจะมีการพบปะพูดคุยกับนักเรียน เพื่อแจ้งข่าวสาร เล่าปัญหา หาทางแก้ไข ส่งเสริมและให้กำลังใจแก่นักเรียน การเลิกแถวเข้าห้องเรียนของโรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ ยังมีวงดุริยางค์บรรเลงเพลงเป็นจังหวะทำนอง เพื่อเป็นสัญญาณให้เพื่อนนักเรียนได้ใช้ในการเดินทางเข้าอาคารเรียน ของตนเองอย่างเป็นระเบียบและสนุกสนาน พร้อมยังมีคุณครูประจำชั้นดูแลความเรียบร้อย สังเกตพฤติกรรม สุขภาพ เช็คจำนวนนักเรียน และการแต่งกายอยู่เสมอ ก่อนขึ้นชั้นเรียนในตอนเช้าของทุกวัน นักเรียนโรงเรียนบ้านคำแก่นคูณจะได้รับหน้าที่รับผิดชอบต่อบริเวณทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นการกวาดถนน กวาดใบไม้ เก็บขยะ ทิ้งขยะในบ่อขยะ เพื่อเป็นการส่งเสริมฝึกวินัย หน้าที่ความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม เป็นกิจวัตรประจำวัน 6 กิจกรรมหลักสำหรับเด็กปฐมวัย
ฉันรักเธอความรักอยู่สูง
1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย โดยใช้เสียงเพลง จังหวะ และทำนอง เพื่อส่งเสริมจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ ควบคุมอารมณ์ และปฏิบัติตามข้อตกลงในเพลงนั้นๆได้
ฉันรักเธอ ตึมตือบรีปีปิด นั่งที่ให้เรียบร้อย อ่ะ โอเค
2. กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จินตนาการ ฝึกสมาธิ โดยใช้ศิลปะ 3. กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นอย่างอิสระตามมุมการเล่นหรือศูนย์การเรียนรู้ที่จัดไว้ภายในห้อง เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม การแบ่งปันของเล่น และการอยู่ร่วมกันในสังคม ปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องในการเล่นตามมุม 4. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างมีจุดมุ่งหมาย ฝึกให้เด็กคิด แก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล กล้าแสดงออก ผ่านการปฏิบัติด้วยตนเอง โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5
Next. What is your nickname? Okay, good, good, good. Okay. Where are you from? Okay, good, good. What is your name? Okay, sit down. Okay, น้องออม stand up.
รู้แล้วคำแก
What animal do you like? Cat. Okay. Face. Face. What do you want to be in the future? Teacher. Okay.
5. กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมที่ทำให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้อง เพื่อออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก และ 6 กิจกรรมเกมการศึกษา
What is your nickname?
กิจกรรมการเล่นที่ช่วยพัฒนาการด้านต่างๆของเด็ก มีกฎกติกาง่ายๆ เหมาะสำหรับเด็กปฐมวัย
Go home.
และมีความสนุกสนานจากการเล่น
What is your name?
My name is
Good. Yes. Right. Okay. How old are you?
I am 6 years old.
Good.
ผมเป็นคนบอก
Okay.
กูตั้งกล้องนี่
How old are you?
I am 6 years old.
Good.
ดาวบูปาดาวบูปา
Okay.
เหมือนกันเลยนะโอ๊ยโอ๊ย
ในระดับชั้นอนุบาล เด็กอนุบาลยังมีกิจกรรมกระปุกออมทรัพย์ ที่เด็กอนุบาลสร้างสรรค์ออกแบบกระปุกขึ้นโดยใช้เก็บออมเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายในช่วงเวลาเที่ยง เพื่อฝึกนิสัยเก็บออมเงินและประหยัด นอกเหนือจาก 6 กิจกรรมของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ ยังมีกิจกรรมกิจวัตรประจำวัน เป็นการฝึกดูแลตนเองและการกระทำเป็นประจำในแต่ละวันของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือ ดูแลสุขภาพอนามัยของตนเองให้ถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ อีกทั้งมีหน้าที่ปฏิบัติเวรทำความสะอาดประจำสัปดาห์ ในตอนเช้า เย็นก่อนกลับบ้าน เพื่อฝึกความรับผิดชอบต่อหน้าที่และข้อปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียนชั้นอนุบาล โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณเป็นประจำ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ
การจัดการเรียนการสอนในช่วงชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ มีการเรียนการสอนที่เน้นใช้เทคโนโลยีควบคู่กับการสอนในชั้นเรียน โดยมีคุณครูประจำชั้นให้การดูแล ส่งเสริม ชี้แนะแนวทาง พร้อมไปกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อเปิดโลกทัศน์ให้ก้าวทันโลกอยู่เสมอ
ออกเสียงพร้อมกันคำว่าความ กว้าง ลองพูดตามสิคะ
อีก ดาบพิฆาตอสูรใครรู้จักดาบพิฆาตอสูรนะ เอาสัตว์อ่ะป.4เอาสัตว์สัตว์อะไรก็ได้ เอาสัตว์อะไรก็ได้ ใช้วัสดุทั้งหมดไหมคะ เกือบทั้งหมดใครเป็นคนออกแบบ นักเรียนคิดยังไงถึงทำออกมาในโครงสร้างแบบนี้เราวางแผนกันก่อน
ครูครับนี่ทำอะไรบ้าง
คุณครูในช่วงชั้นประถมศึกษา ยังไม่สิ้นสุดการสอนหนังสือเพียงแค่ในตำรา แต่ยังคำนึงถึงความต้องการของเด็ก ความรู้ที่ทันสมัย และความสนใจของเด็กในชั้นเรียน จนเกิดการเรียนรู้จากตัวละครการ์ตูนที่เด็กชื่นชอบ พร้อมทั้งยังมีเกมให้เด็กได้เล่น กล้าคิด กล้าแสดงออก นำเสนอผลงานออกมาได้ ชมอีกด้วย
ประโยคสามส่วนคือประธานกริยา คำฝังใจจำคำว่าแมว ใส่ใจเอาใส่ห่อมีถุงไหลไปขอลูก จะไปลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาทู สิ่งใดอยู่ในตู้
หมายถึงแต่ละวันที่เราได้รับเรียนหน่วยใช้พี่เลี้ยงได้รับอาหารประมาณ 20-24
ขั้นตอนการทำงาน จับฉลากเลือกชื่อเพื่อนและดูระดับความอิ่ม สำรวจอาหาร
ค่ะ เราไม่สนใจว่าใครแต่เราจะสนใจว่าหนึ่งระดับความอิ่มต้องพอดีสองก็คืออะไรคะอาหารต้องครบห้าหมู่อ่ะทีนี้นักเรียนกลุ่ม
The Best เป็นกิจกรรมที่เป็นที่สุดของโรงเรียน ที่เด็กทุกคนในโรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ สามารถปฏิบัติทำกิจกรรมได้เกือบ 100% นั่นคือการท่องสูตรคูณประกอบท่าทาง เป็นการฝึกคิดเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมกัน เป็นการกระตุ้นความจำการท่องสูตรคูณให้สามารถท่องได้โดยไม่ต้องดูตารางสูตรคูณ เป็นความรู้พื้นฐานในการเรียนระดับชั้นประถมศึกษา หลังจากทำกิจกรรม The Best ของโรงเรียนบ้านคำแก่นคูณ
หายใจออกโท
ยังส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้กับนักเรียน
สติจะหลุดดึงมันกลับคืนมาหายใจเข้าลึก
มีการปฏิบัติสวดมนต์ นั่งสมาธิ เป็นการฝึกสมาธิจิตใจตั้งมั่น มีความพร้อมในการเรียนการสอน ทบทวนความรู้ ระลึกผิดชอบสิ่งที่ตัวเองพึงกระทำ
ๆ สติเพ่งมองที่
คนแล้วก็เอาสีลงไปแล้วก็กวนให้เรียบร้อย รอไปต้มเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวทีนี้ให้นักเรียนทำเองนะ ช่วยกันนะกลุ่มที่หนึ่งทำดูสิ
ไม่เพียงแต่การจัดการเรียนการสอนด้านวิชาการ แต่โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณยังมีคุณครูที่เชี่ยวชาญด้านคหกรรม สอนให้กับนักเรียนใช้เป็นความรู้พื้นฐานในการประกอบอาหาร รู้จักเครื่องมือ ความปลอดภัย รวมไปถึงเทคนิคการประกอบอาหาร ด้านโภชนาการอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณได้คำนึงถึงเมนูอาหารที่ให้โภชนาการเพียงพอตามที่กระทรวงศึกษาได้กำหนดไว้ โดยอาหารที่จัดทำขึ้นมีสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ ประกอบไปด้วย โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ ไขมัน ก่อนขึ้นเรียนในช่วงบ่าย โรงเรียนบ้านคำแก่นคูณมีการดื่มนมก่อนขึ้นชั้นเรียน โดยเป็นงบประมาณจากกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้เด็กได้ดื่มนมจืดที่มีมาตรฐาน ส่งเสริมการเจริญเติบโตเป็นไปตามเกณฑ์อายุ และในการดื่มนมยังมีเวรดูแลการดื่มนม โดยรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้อง พร้อมทั้งการทิ้งถุงนมอย่างเป็นระเบียบ
สวัสดีครับ พ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนบ้านคำแก่นคูณที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ทางโรงเรียนได้เรียนเชิญท่าน มา ประชุมปรึกษาหารือเนื่องในโอกาส ปัจฉิมนิเทศก่อนปิดภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ซึ่งทางโรงเรียน วันนี้ก็ได้ สรุปงานต่างๆเรียบร้อยแล้วโดยการสอบภาคเรียนก็เรียบร้อย วันนี้ที่เรียนเชิญท่านมาก็เพื่อที่จะได้ ทำความเข้าใจใน ช่วงของเปิดภาคเรียนใหม่นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงการเปิดเรียนปิดเรียน คือในปีการศึกษา 2564 นะครับนักเรียนเราจะปิดเรียนในวันที่ 9 เมษายน 2564 แล้วจะไปเปิดอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงของการเปิดภาคเรียนปิดภาคเรียนนั้น นโยบายของปีการศึกษาของทางโรงเรียนของเราก็ได้คิด นโยบายร่วมกันของครูคือ ด้านเกี่ยวกับ โอกาสของนักเรียนเนี่ยเรา ให้นักเรียนทุกคน มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนใน โรงเรียนของเรา นะครับ ด้านคุณภาพนั้นก็ได้เน้นที่คุณครูเกี่ยวกับการจัดเรียนการสอนให้มีคุณภาพ แบบเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน นะ ด้านประสิทธิภาพก็คือ หลายๆส่วนได้มีมาส่วนร่วม กับโรงเรียนเราหลายภาคส่วนทั้งชุมชนทั้ง ภาคเอกชนทั้งคณะครูได้มีโอกาสได้ ทำในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์สำหรับเด็กของเรา ให้มีประสิทธิภาพ อีกด้านหนึ่งที่เรา ได้กระทำคือการ เน้นการรักษาความปลอดภัยของเด็กนะครับมาอยู่ที่โรงเรียนเรา เน้นความปลอดภัยของเด็กเป็นสำคัญ นะครับดังนั้นก็ประชาสัมพันธ์ให้ ผู้ปกครองของเราได้ทราบว่าในแต่ละปีเปิดภาคเรียนใหม่ เราจะมีการทำประกันชีวิตให้กับนักเรียนไว้เป็นพื้นฐาน นักเรียนทำทุกคน เนื่องจากว่าการประสบอุบัติเหตุของเด็กเนี่ยมันไม่ได้ มีข้อจำกัดว่าจะเกิดวันไหนนะครับก็ให้ผู้ปกครอง ให้ความร่วมมือในการทำประกันให้เด็กๆของเราปีละ1ครั้งนะครับ ในส่วนอื่นก็คือ เราโรงเรียนของเรานั้นน่ะได้เป็นโรงเรียน ที่ ให้การยอมรับของตำบล ม่วงหวานของเราเป็นโรงเรียนคุณภาพโรงเรียน คุณภาพประจำตำบล อนาคตโรงเรียนของเราก็คงจะได้ นำนักเรียน มาเรียนที่นี่ เป็นจำนวนมากขึ้นดังนั้นก็ฝากผู้ปกครองทุกท่านให้ช่วยประชาสัมพันธ์ การเรียนการสอนของเราก็ ยังเน้นย้ำ ให้เด็กของเราเป็น คนดี เป็นคนเก่ง และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สำหรับ โอกาสนี้ก็คงจะขอพบปะกับท่าน ผู้ปกครองเพียงแค่นี้ขอขอบคุณมากครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใคร จดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึง เวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี